อบตกรณีครบวาระเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบข้อปฏิบัติและขั้นตอนต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ โดยนายสุวัฒน์จันทร์สุขกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประธานในการเปิดอบรมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนกิจกรรมอบรมให้ความรู้การเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับหรืออบตกรณีครบวาระที่ห้องประชุมบงกฎรัฐนะครับโรงแรมทวินโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับกฎระเบียบกฎหมายข้อปฏิบัตินะขั้นตอนการหาเสียงการลงคะแนนการยื่นบัญชีรายชื่อรายรายรับรายจ่ายเพื่อการเลือกตั้งเป็นไปโดยบริสุทธิ์นะครับหน้าเถียงธรรมชอบโดยกฎหมายนะครับมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
โดยกกตนครศรีธรรมราชค่ะได้มีการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและการสำนักงานปปชมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อสำคัญต่างๆค่ะเช่นว่ากฎหมายและกติกาการเลือกตั้งวิธีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินการยื่นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงรวมไปถึงข้อห้ามและก็บทลงโทษตามกฎหมายค่ะซึ่งการให้ความรู้ในครั้งนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อจะให้ผู้สมัครแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันลดโอกาสการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและการเสริมสร้างความโปร่งใสในการดำเนินกระบวนการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
ครับพ่อกกตคนระบุว่าการอบรมครั้งนี้นะครับสำคัญนะเพราะความโปร่งใสในการเลือกตั้งคือหลักฐานกประชาธิปไตยนั่นเองนะครับแน่นอนครับนะก็การจัดการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะถ้ามีการทุจริตมีปัญหาโรงเรียนนะการเลือกตั้งทางนายกทางอบตเนี่ยวันที่สิบเอ็ดมกรานะครับหลังวันเด็กวันหนึ่งเลือกตั้งอย่างโปร่งใสนะครับนะเลือกตั้งอย่างเรียบร้อยโปร่งใสและก็น่าเชื่อถือนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอบตทุกแห่งทั่วประเทศเลือกพร้อม
ค่ะ